สวัสดีครับ พามาชมมินิคูเปอร์นะครับ ปี 2011 ปี 2011 ครับ รถสีแดงนะครับ สีแดงหลังคาดำ อันนี้ราคาเปิดขายอยู่ที่ 319,000 บาท สวยๆเลยครับ สีแดงสดนะครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ ให้ป้ายทะเบียนนี้ด้วย รถสภาพพร้อมใช้งานนะครับ ใครหาอยู่ก็ให้ไวนะครับ ราคานี้ นะครับ มาดูภายในกันนะครับ ภายในก็เบาะหนังสีดำครับ สวยๆเลยครับ เราทำความสะอาดให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ ด้านท้ายก็สวยๆเลยครับ ท้ายกว้างขวาง เบาะพับได้นะครับ ขนข้าวขนของสะดวกสบาย สวยสะอาดครับ ใครสนใจก็ทัก เข้ามาได้ครับ หรือจะโทรนะครับ 061-443-2829 ID Line ก็เดี๋ยวจะทิ้งไว้ ข้างล่างครับ จะพาไปดูคันอื่นนะครับ ก็ Honda ZX นะครับ ปี 08 ZX ปี 08 ขาย 109,000 บาทครับ ก็ฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนเลยครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 2,500 2,500 5 ปี ส่วนรถเป็นสีดำนะครับ เดี๋ยวพาชมภายในครับ ภายในก็สวยสะอาดเรียบร้อยนะครับ เบาะเป็นเบาะผ้า กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก ผ่อนแค่ 2,500 บาทนะครับ ผ่อนเท่ามอเตอร์ไซค์เลย ภายในสวยๆเลยครับ ใครสนใจก็ทักเพจเข้ามาคุยกันได้นะครับหรือจะโทร 061-443-2829 ครับ เดี๋ยวจากคันนี้ครับ4ประตูนะครับกระบะ Mazda BT50 โบปี 2012 ผ่อน 4,700 ครับ ฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนเหมือนกัน แต่ตรงลงล้อมาหล่อๆเลยครับ ตัวรถเป็นสีขาวนะครับ สีสันก็สวย รอยริ้วรอยครับ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับ แอร์แบ็กคู่ ภายในสวยสะอาดใหม่กริบครับเบาะเป็นเบาะผ้า รถสวยนะเลขไมล์ 180,000 กิโลเมตรนะครับ ตัวเกียร์ธรรมดา6 สปีด ขาย 249,000 บาทครับผ่อน 4,700 นะครับฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอน นะครับภายในสวยๆเลยครับ รถก็สภาพความใช้งานนะครับ คือจะเชฟโรเลตสปรินครับ 7ที่นั่งขาย 159,000 บาทครับเงินสดเท่านั้น มีให้เลือก2คันครับ ตัวรถเป็นสีเทานะครับ ตัวรถเป็นสีเทา สีเทาออกน้ำตาลครับ ขายเงินสดเท่านั้นนะ159,000 บาท เดี๋ยวจะพา ชมภายในนะ ภายในก็เป็นเบาะผ้าครับ แผงประตูสวยๆเลยครับ แอร์แบ็คคู่ เบาะสวยสะอาดใหม่กริบนะครับไม่มีขาด ภายในสวยครับ เบาะเป็นเบาะผ้านะครับ มาต่อครับ ท้ายกว้างๆนะครับเบาะ พับได้ มีแอร์หลังคา สนใจก็ลองทักมาสอบถามมาได้ครับขายเงินสดครับ159,000 บาท เชฟโซนิกนี่ก็ขาย 95,000 ครับ รถก็สภาพพร้อมใช้งานเลยครับ ภายในก็สวยๆครับ เบาะผ้ามีดิฟฟี่นะครับ เบาะสวยสะอาด ไม่กิบครับมีค้ำข้างหลัง อวันต้านี่มีให้เลือกหลายคันครับ ขาย 139,000 บาทนะครับยกชุดเลย ราคาเดียวกัน ผ่อนอยู่ประมาณ 3,000 กว่าบาทแล้วฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนเหมือนกัน คันนี้เป็นปี 08 ครับ 1.5S เป็นรุ่นท็อปนะครับ ปี 07 คันนี้ปี 07 คันนี้ปี 2010 ปี 2010 เบาะเป็นเบาะผ้านะครับภายในสวยนะครับ ฟรีดาวน์นะครับผ่อนอยู่ประมาณ 3,000 กว่าบาท ประมาณ 3,000 ต้นๆนะครับ6 ปี สวยสะอาดครับแอร์เป็นแอร์ราวหลังคา ภายในใหม่กริบ เบาะพับได้นะครับ ถ้าสองพับได้ขึ้นลงสะดวกสบาย สีสันก็สวยงามครับ รอบคัน คือจะยาริส 407 1.5G ตัวท็อป สีน้ำตาลนะครับ สีออกน้ำตาล สีสันก็สวยงามรอบคันเลยครับ มาดูภายในนะภายในเป็นเบาะหนัง สี ดำ ก็ภายในสภาพสวยครับ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำคันนี้ขาย 129,000 บาท ผ่อนอยู่ประมาณ 3,000 3,500 ปี ประตูสวยๆครับ เป็นรุ่นท็อปนะครับแอร์แบ็กคู่ เบาะเป็นเบาะหนัง กุญแจเป็นระบบ keyless นะครับ เป็นตัวปุ่ม Push Start Engine แอร์แบ็กคู่นะเป็นรุ่นท็อปสุด สวยๆครับ ใครสนใจก็ โทรเข้าไปได้ครับ 061-443-2829 เดี๋ยวจะทิ้ง ID ไลน์ไว้นะครับ ใต้คลิป ก็จบไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยว ครั้งหน้ามาไลฟ์กันใหม่ครับเพิ่งเริ่มหัดไลฟ์นะครับ เต็นท์อยู่พัฒนาการ 86 ครับเขตประเวศ สนใจมาเลือกชมมาได้นะจะที่นั่งราคาแสนต้นๆ ก็ ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนครับ